สอนวาดฟอลคอนจาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ ในคลิปจะใช้เป็นดินสอกดนะคะ ใครมีดินสอชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้ค่ะ ระดับความเข้มขอเป็นไม่เกิน 2B นะคะ หรือจะมีเป็น HB ยิ่งดีค่ะ แต่ไม่ควรเข้มมากกว่านี้นะคะ เนื่องจากจะยากต่อการลบเส้นร่างค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือปากกาชนิดอื่นที่มีสีเข้มแทนได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดภาพค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครที่อยากใช้เป็นสีถมดำแทน หรือนำมาระบายได้เลยนะคะ จะมีภาพตัวอย่างแนบไว้ท้ายคลิป สามารถที่จะกดเข้าไปดูแล้วกดพอสหรือแคปภาพเพื่อดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟอลคอนของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ